วิดีโอนี้ข้อยกดถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 17 ตอนแลงค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่รู้สึกดีมากๆนะคะ ที่ได้นั่งบักดองแดงมื้อแรกนะคะ ตั้งแต่เอาเพิ่นมาอยู่นำเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> รู้สึกว่าสมองมันมีงานเยอะมากๆ มันรู้สึกว่าใช้งานหนักผ่อนคลายที่ดีที่สุดของเรานะคะ
วิธี
พี่น้องคะ ของข้อยที่ชอบเฮ็ดอยู่เป็นประจำคือไปหน้าหาดและฟังเสียงคลื่นทะเลนั่นเองค่ะ
มัน
<laughs> จะเป็นวิธีการบำบัดความเครียดจากเสียงคลื่นธรรมชาตินั่นเองค่ะทุกคน แล้วมันได้ผลมากๆเลยนะคะ อ่ะ ย้อนกลับไปก่อนที่เฮาสิไปกันแม่นบ่ มื้อนี้ออกไปช้าแน่เนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอันอยากกินอันปลาส้มยายจี้พี่น้องจ๋า คือแพ้ท้องคือจั่งใด ขี้กระตือกมันโหยหามากๆเลยนะทุกคน ไม่ได้กินนานมาก <laughs> ก็เลยเป็นเหตุว่าต้องพาลูกชายแล้วก็ชวนผัวออกไปค่ำแหน่ เพราะว่ารอช่องเย็นช่องแข็งมาส่งนะคะ โอ้ย อีปอบยองก็จะแม่นโทรหา พี่คะอยู่ตรงไหนคะ ตึกคะ จับ GPS มาเลยค่ะ อีสาวอีภาคต่ำนี่ก็ได้นะคะ จับ GPS มาเลยค่ะ ง่ายดี สักพักหนึ่งนางก็โทรมาหาฉันอีก บอกว่า พี่คะอยู่ตรงไหน โอ้ย อีปอบยอง กูบอกให้มึงจับ GPS มาน่ะ มายานารีสอร์ทอะ มายานารีสอร์ทอะ รู้จักไหม <laughs> บ่ฮู้เส้นทางปานนี้ ห่าเที่ยพี่น้องจ๋า เขาก็ถามแบบว่าซอกแซก ข้อยก็งงคือกันว่า เจ้าขับรถส่งของจั่งใด เจ้าจั่งสิบ่ฮู้เส้นทาง ถ้าจับอยู่เส้นนี้ประจำแม่นบ่ <laughs> ถามว่าพี่ได้จับ GPS บ้างไหมเวลาไปส่งของ หือ มันก็ตอบกูตรงๆ ก็ เออ อ่ะ ก็แล้วแต่สบายใจพี่เลย มันก็เลยเป็นเหตุว่าแม่กับพ่อนะคะ ต้องพาน้องออกมาค่ำแหน่ หัวค่ำมิดชิลีเลยนะจ๊ะ แต่ว่าหากพากันหิวน้ำ ข้อยก็สิมากินน้ำนะคะ รู้สึกว่าเวียนหัวมากๆนะคะ ใช้พลังงานหนักมากๆนะคะ กว่าข้อยสิมามีมื้อนี้เด้อพี่น้อง ข้อยอดทนแล้วก็ทำงานหนักมากๆเลยนะ มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ การทำวิดีโอมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะก็ไม่ใช่เรื่องยากเนาะพี่น้องเนาะ
และ
ผู้ใดก็เฮ็ดได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีรายได้จากจุดนี้และประสบผลสำเร็จได้นะคะ เส้นทางเป็นเส้นทางเดียวกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายและเป้าหมายนะพี่น้องนะ บางคนนะคะ เหนื่อยไปไม่ถึงก็หยุดพัก หยุดไปหยุดมาผัดขี้คร้านย่างให้แล้วก็เลยจบเกม <laughs> บางคนนะคะ จุดมุ่งหมายเดียวกัน เขาค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วก็ไปถึงจุดมุ่งหมายนะคะ ช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ไปถึงเป้าหมายของเรา ดีกว่าเราจะเป็นกระต่ายวิ่งไปแล้วก็เมื่อยอยู่กลางทาง สุดท้ายไปบ่ฮอดจั่งซี้ก็บ่ไหวเนาะ มันก็เปรียบเสมือนเส้นทางชีวิตของเฮานี่แหละ ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยพี่น้อง เลือกเส้นทางผิด ขับขี่ผิดเลนก็จบเกมเกิดอุบัติเหตุได้นะคะพี่น้อง ไปต่อบ่ฮอดค่ะ เพราะว่าหยังคะ ไม่มีชีวิต เพราะว่าเลือกขับผิดเลนนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ชีวิตคนเฮาก็คือกัน บ่แตกต่างจากเส้นทางสายอาชีพที่เฮาย่างดอกพี่น้อง อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่นะคะ งานการก็คือกัน เขาถึงบอกว่ามีสติทุกครั้ง อย่าหลงระเริงนะคะ ชีวิตนะคะ มันไม่ได้ยาวอย่างที่คิด วันนี้ฉันมาสปอยเสียง พรุ่งนี้อาจจะไม่มีฉันแล้วก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> เวลาที่ฉันรู้สึกไม่ดี เวลาที่ฉันรู้สึกว่าเครียดๆมากกับงาน เพราะว่างานที่ทำอยู่นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นงานที่เราสนุกสนานมาก พอเราถลำลึกเข้าไปสายทางนี้ ฉันบอกเลยนะ มันไม่ง่ายสำหรับทุกคนค่ะ คุณจะต้องเจออีหยังอีกเยอะแยะนะคะ เอาไว้ให้ประสบการณ์นี้มันเป็นประสบการณ์ของคุณเองดีกว่า ฉันบอกให้แค่นี้ละค่ะ มันบ่ได้เรื่องของเล่น มันไม่ใช่เรื่องสนุกอย่างที่ทุกคนเห็น ทุกคนอาจจะดูวิดีโอเพื่อผ่อนคลาย แต่คนที่ผลิตวิดีโอหรือสร้างวิดีโอขึ้นมานะ กูบอกเลยอะค่ะ เขาทำเป็นอาชีพของเขาไปแล้วนะคะ จากที่แบบว่าจะทำแบบผ่อนคลาย เมื่อเราถลำเส้นเข้ามาลึกแล้ว มันออกบ่ได้พี่น้อง ออกแล้วมันก็บ่มีอีหยังหั้นแหล้ว <laughs> ถ้าออกแล้วมันก็หมดกันเลยค่ะ สิ่งที่สร้างมานะคะ เข้าแล้วออกยากวงการนี้ อยากไปต่อต้องเดินให้ถึงนะคะ ห้ามหยุดเด็ดขาด เมื่อยก็ค่อยๆ ตอดไปพี่น้อง บ่ต้องบืน บ่ต้องฝืนนะคะ หายเมื่อยค่อยไปต่อนะคะ เที่ยวสักพักหนึ่งหย่อนใจพักใจเสร็จแล้วนะคะ เห็นเครื่องบินพาลูกมาเบิ่งน้องตะลอนคือตื่นเต้นมากๆ เฮาก็สิขี่บักดองแดงกลับบ้านต่อนะคะ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าฉันรู้สึกว่าเสียวสันหลังเสียวหูดากคักนะคะ แบบว่าคันโบงเลยค่ะ โบงก็คือหูดากนะคะ <laughs> เพราะว่าให้ผัวฉันขับรถให้นะคะ ปกติฉันจะเป็นคนขับเองนะคะ แต่ว่านี่ฉันต้องทดลองใจ ฉันต้องเชื่อใจมันมากขนาดไหน ถึงแม้ว่าในใจกูบักพากต่ำ กูบ่อยากให้มึงขับเลยนะ กูรู้สึกว่ากลัวมากๆ เลยนะคะ แต่ก็เชื่อใจเขานะคะ แต่ถ้าอีสุดสวยป้ายแดงฉันออกมานี่กูบ่กล้าให้ขับเลย กูย้านพี่น้อง เพราะว่าขนาดนี้คันต่ำๆ แบบว่าบักดองแดงคันเตี้ยๆ แม่นบ่พี่น้อง ขามันยังโดงเดงโดงเดงเลยอะ แล้วถ้ารถฉันออกมาคันนี้นะเธอ มันสิบ่เฮ็ดเกงเดงบ่ กูย้าน <laughs> มีการขอขับเพิ่นได้สู ก็เอาไว้ให้มันเป็นเรื่องอนาคต เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอัปใจกันทีหลังนะแม่นะ กลับมาก็บ่มีหยังหลายค่ะ อยากกินเมนูสบายๆ ลูกฉันก็อยู่ข้างๆ นี่แหละค่ะ เฮ็ดกองๆ แกงๆ เสียงบะลองตองแตงอยู่นี่แหละค่ะ ขาก็ลายจางคายอยู่ เพราะว่าอีหยังคะ มดแดงกัดเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้อง กลับมาก็มาต้มมาม่ากินค่ะ อยากต้มมาม่าหมูสับ เสียดายหมูมันจะเน่าแล้ว พากันไปแวะท็อปมาบางหันแหละพี่น้องจ๋า ได้ เขาเรียกอะไรนะ มาม่าไวๆ นะคะ ที่เป็นรสต้มยำ ก็บ่เคยลองคือกันเทื่อแรกค่ะ ก็สิลองเบิ่งค่ะ แซ่บบ่ <laughs> แต่ฉันคิดว่าอีกแบบหนึ่งอร่อยกว่านะคะ แต่แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เส้นไม่เปื่อย เส้นไม่เละ สิเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิ โอ้ย ใส่บักผัก ใส่หยัง หอมบั่ว หอมบอกลงไปแล้วแม่นบ่พี่น้องจ๋า หากลืมใส่ลูกชิ้นไก่ ก็เลยไปเอาลูกชิ้นไก่มาใส่ ตะลอน Stop, don't making noise too much, just sit down, just be quiet just second, okay? You understand what mommy say? Just sit down properly, good. สิมาฮัลโหลฮัลโหลอะไร เอาลูกฉันกับพ่อลูกฉันนะคะ ก็เลยเอาลูกชิ้นไก่มาใส่นะคะ ทำไปทำมาย้านบ่อิ่มพี่น้องจ๋า ฉันก็เลยไปหาไข่มาใส่อีกสามหน่วยพุ้นกินผู้เดียว <laughs> แล้วก็จะมาเปิดปลาดองนะคะ ที่ฉันสั่งมาเป็นสูตรส้มรสส้มนะคะ เพราะว่าข่อยมักกินส้มๆ สิตำส้มบักหุ่งกินก็คือจั่งสิเมื่อยนะคะ ไว้กินมื้อหน้า มื้อรุ่นสิไปตำกินอยู่หาดดอกพี่น้องจ๋า ได้บรรยากาศดีนะคะ ชอบมาก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เคยกินของน้องแล้วรอบนึงนะคะ แล้วติดใจ ที่แรก เทื่อแรกกินก็บ่รู้เรื่องนะคะ เอาไปมากูผัดติดเป็นอาหารทานเล่น เป็นอาหารว่าง เป็นอาหารกับแกล้มที่ดีมากสำหรับฉันเลยตอนนี้ ปลาดองยายจี้นะ <laughs> แต่ปลาดองนะเอาไว้กินมื้อหน้า ข่อยไปแช่ช่องแข็งไว้แล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ข่อยก็สิมากินซดมาม่าฮ้อนๆ คือสิมีแฮง ของผัวก็สิแบบว่า โอ๊ย เฮ็ดแซนด์วิชให้กินเดิกๆ ไปแล้วพี่น้อง แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ของซีพีที่ซื้อมาให้แกนั่นแหละ แต่ว่าฉันก็อยากจะกินซดน้ำร้อนๆ ห้องคอดีนะคะ แล้วก็บ่ค่อยได้ลงคลิปดอกพี่น้อง ยากนะคะ แต่ก็พยายามอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ช่วงนี้อยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่นะคะ อันบ่มากนิดนี่อยู่กับพ่อน้องตะลอนนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานเขาก็จะบินกลับไปทำหน้าที่เขาเหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เส้นทางไผเส้นทางมันนะคะ แต่เราก็ยังคงหน้าที่สามีภรรยา และหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดให้น้องตะลอนค่ะพี่น้องจ๋า